สวัสดีค่ะทุกคนพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีนะคะ ซึ่งเป็นมงกุฎดาบทั้ง เก้า แฉกแบบนี้บอกเลยว่าโคตรเท่ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ และเขาแจกเพียงแค่ หมื่น ชิ้นเท่านั้นทำแค่ สิบห้า นาทีก็ได้ของฟรีชิ้นนี้แล้วค่ะ และเมื่อน้องใส่มานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าทำยังไงบ้าง อย่างแรกเลยนะคะน้องๆจะต้องทำการเข้ากลุ่มของเขาก่อนนะคะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ให้น้องใต้คลิปนี้ก็ยืนยันอะไรให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเนี่ยน้องๆต้องเข้ามาเว็บไซต์นี้นะคะ ตามที่แป้งเนี่ยส่งลิงก์ให้ด้านล่างนะคะ แล้วกดด้านบนนะคะที่คำว่า login นะคะน้องๆที่อยู่ด้านบนขวานะคะเมื่อน้องๆกดปั๊บนะให้เลือกตัวไอคอนที่มันเป็นรูป Roblox ตามที่แป้งชมมาได้เลยนะคะ ไม่ต้องพิมพ์อะไรค่ะ เพราะเราจะต้องล็อกอินผ่าน Roblox ของเราเท่านั้นนะคะพอกดปั๊บนะคะให้น้องๆกดปุ่มสีขาว แล้วเลื่อนลงมากดปุ่มสีฟ้านะคะ แล้วรอปุ่มสีฟ้าอีกทีหนึ่งแล้วกดได้เลยค่ะ จากนั้นน้องๆก็ยืนยันชื่อของน้องๆให้ถูกต้องกดปุ่มสีเหลืองแล้วก็เลือกเกมอะไรก็ได้นะสักหนึ่งหรือสองเกมนะคะ แล้วน้องเจอตรงนี้น้องๆกด skip ไปได้เลยนะคะ ข้างๆปุ่ม next นะคะ แล้วก็เลือกอวตารของเรา แล้วกด next ไปแล้วกด skip นะคะน้องๆแล้วก็กด finish ได้เลยค่ะ แต่ถ้าหากน้องๆคนไหนเคยลงทะเบียนแล้วจากที่แป้งชมเคยสอนดาบใหญ่ไปก็ไม่ต้องทำใหม่แล้วนะคะ ไม่ต้องลงทะเบียนอีกรอบนึงแต่ใครที่ยังไม่ลงทะเบียนต้องลงทะเบียนก่อน ไม่งั้นจะไม่สามารถรับของฟรีชิ้นนี้ได้ค่ะเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเราไปดูกันว่าทำยังไงบ้างซึ่งวิธีการเล่นเนี่ยมันง่ายมากเลยนะคะน้องซึ่ง quest เนี่ยจะอยู่ด้านบนของเรากดคำว่าอีเวนต์คือ quest เนี่ยน้องๆจะต้องทำการเล่นมินิเกมให้ชนะทั้งหมด สิบ ครั้งหรือ สิบ ราวนะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเกมเนี่ยมันจะให้เล่นเป็นบุคคลก่อนนะคะ ยังไม่ได้เล่นแบบทีม ซึ่งต้องเล่นแบบธรรมดาไปก่อน ห้า ครั้งถึงจะเล่นแบบทีมอีก ห้า ครั้งนั่นเอง หากชนะทุกครั้งเลยนะคะใน ห้า ที่เล่นแบบทีมเนี่ยน้องๆก็จะสามารถที่จะได้ win ทั้งหมด ห้า win ไปเลยนะคะ แค่เล่น สอง รอบน้องๆก็จะได้เลยสำหรับใครที่เล่นแล้วไม่ช้าหน่อยอะไรเงี้ยก็เล่นไปทั้งหมด สาม รอบแล้วก็จะรวมๆกันอาจจะได้ประมาณ สิบ win แบบพี่นะคะ ซึ่งมินิเกมเนี่ยมันง่ายน้องๆน่าจะเข้าใจอยู่แล้วน้องๆก็พยายามแบบมาเลือกแบบทีมนะคะ แล้วก็เลือกเอาจะอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวาจะอยู่สีแดงหรือสีน้ำเงินนะคะอย่างมินิเกมวันนี้ของพี่แป้งชมเนี่ยก็คือให้น้องๆเนี่ยเหยียบเป็นสีตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ และอันต่อไปเดี๋ยวน้องก็แค่ข้ามนะคะ กระโดดข้ามลาวาไปจนถึงจุดหมาย สีอะไรได้ชนะก็คือเรา win เลยได้อย่างสมมติพี่แป้งอยู่สีน้ำเงิน สีแป้งชนะเนี่ยพี่แป้งก็จะได้ win ไปเลยนะคะ จากอันนั้นส่วนมินิเกมอันนี้นะน้องๆคือทำเวลาให้ได้ใกล้เคียงกับที่เขากำหนดมามากที่สุดนะคะอย่างพี่แป้งกดสี่แล้วเลยไปเยอะอย่างเงี้ยคนที่ใกล้เคียงกับเลขสี่เนี่ยมันก็จะได้ไปนั่นเองนะคะ อย่างตอนนี้นะคะ พี่แป้งชมก็ได้มาแล้วนะคะสี่ win นะคะ คือชนะสี่ในห้านั่นเองนะคะ แล้วก็กดเล่นใหม่ค่ะน้องๆก็ทำการนะคะเลือกทีมเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มาเล่นเหมือนเดิมในการที่น้องๆก็เล่น obby ไปเรื่อยๆนะคะอย่างอันนี้ก็คือกระโดดให้โดนคนนะคะ อย่าจมกับลาวาก็พอ สมมุติว่าน้องเนี่ยได้ครบสิบ win แล้วกด claim UGC นะคะเขาจะพาเราเด้งไปอีก map หนึ่งเพื่อไปรับของฟรีค่ะจากนั้นให้น้องเดินตรงมาที่บ้านหลังนี้นะคะที่เป็นประตูสีส้มแล้วเดินเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นให้น้องเดินตรงขึ้นไปนะคะ ด้านบนที่มีคำว่าเคมนะคะ แล้วไปในวงกลมสีฟ้าแล้วให้น้องกด E นะคะ แล้วก็กดเลือกคำว่าเคมตรงมงกุฎที่เป็นแบบห้าแฉกเก้าแฉกอะไรแบบนี้จะได้ของฟรีชิ้นนี้เลยค่ะ